นั่นนั่นคือได้อ่าประชาชนเสียโอกาสพื้นที่เสียโอกาส จังหวัดชายแดนภาคใต้เสีย
แล้วเสร็จ
เรื่องทุจริตเอาเนาะ
ส่วนที่สองไม่ต้อง ส่วนที่สอง
นิดนึง การที่มัน ไม่สร้างต่อเนื่องและก็ไม่เป็นไปได้ไหมขวัญ
ร้อน ร้อนนะ
ยืนยืนบนข้างนอกเลย
ใช่
เรา ไม่มีงานเลยช่วงนี้เราไปราชบุรี
อยากให้ได้ให้ได้มากกว่านั้นใช่ไหมคือแบบให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จแล้วมันจะกลายเป็นว่าพอทำแล้วก็ค้างอยู่ ค้างใช่ไหมปีนึง
เขาก็ว่าเป็น
แต่ไม่ต้องไม่ไม่เขาไม่รู้ เราประชาชน
เขาไม่รู้ เพราะหนูน่ะตามนายกอยู่ตลอดไง
ยังไม่เห็นหรอก
จริง บอลอยู่นะคะ ใช่แต่ตรงนี้มันจะเป็นของอบจต้องขอใช้พื้นที่ของอบจอะค่ะ มันไม่มีแล้วไง ใช่ค่ะ อยากไหน พูดเลยเมื่อกี้ พูดได้พูดอะไรเขาไม่รู้หรอว่าเราเป็นใคร เป็นเงาผู้หญิง แต่ ใช่เพราะว่าตรงนี้เป็นเจ้าที่อิสระ
สวัสดีครับ กับผมนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่ม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาส ในนามของพี่น้องประชาชนชาวกีฬาจังหวัดนราธิวาส ก็คงขออนุญาตที่จะ นำเรียนถึงความคาดหวังความต้องการ ในโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินได้มาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็มาจังหวัดนราธิวาสด้วย ความต้องการของชาวกีฬาเนี่ยเรามีความต้องการอยากจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้ความกรุณาได้ให้โอกาสผลักดันมีวิธีการเพื่อที่จะให้สนามกีฬานราธิวาสที่สร้างมายาวนานพอสมควรเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยอยากจะให้ความกรุณาเพราะเชื่อมั่นว่าท่านก็เป็นคนกีฬาและก็ชอบเตะฟุตบอลด้วยแล้วก็มีความรักทางด้านการกีฬาด้วยก็อยากจะให้โอกาสนี้เนี่ยนำมาสู่สร้างสิ่งที่ดีให้กับนราธิวาสเพราะสนามกีฬาเมื่อแล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็น สถานที่นะครับที่จะรองรับ การจัดกิจกรรมต่างๆทางด้านการกีฬาสร้างโอกาสให้กับนักกีฬาในพื้นที่นราธิวาสหรือในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มีกิจกรรมกันและนอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมโยงกับประเทศมาเลเซียหรือประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงในเรื่องของทางการกีฬาเป็นอย่างมากนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ สร้างความรักความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวโดยใช้กีฬาเป็นสื่อและนอกจากนั้น ยังสามารถใช้กีฬาสร้างเศรษฐกิจ ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสได้อีกมากมายและสิ่งที่เกิดขึ้น แน่นอนที่สุดนี่คือความคาดหวังและการสร้างความสุขให้กับชาวจังหวัดนราธิวาสก็อยากจะขอความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะของชาวกีฬานราธิวาสครับขอบคุณครับอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยถ้าสนามกีฬานราธิวาสสร้างแล้วเสร็จเนี่ยก็จะเป็นสถานที่สำหรับที่จะสร้างโอกาสให้กับนักกีฬาของจังหวัดนราธิวาสที่จะนำไปสู่ความเป็นเลิศนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างโอกาสความเป็นเลิศดังกล่าวให้กับตัวเองและก็ให้กับครอบครัวแล้วก็สำคัญก็คือให้กับจังหวัดนราธิวาสด้วยเช่นเดียวกันก็อยากจะเชื่อมั่นว่าสนามแห่งนี้จะมีประโยชน์ต่อชาวจังหวัดนราธิวาสและในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับนราธิวาสคือมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียโดยใช้กีฬาและมีสนามกีฬาแห่งนี้ในการรองรับครับ
ที่เราดังตอนนี้ยังมวยอย่างนี้เนี่ยฮะรู้สึกว่านราธิวาสนี่เริ่มเริ่มมีความคนเยอะ
สำหรับในส่วนของกีฬานราธิวาสนั้นก็จะมีหลากหลายนะครับกีฬาที่มีความโดดเด่นเนี่ยก็คือกีฬาปัญจศีลัตนะครับแล้วก็ฮอกกี้และรวมถึงกีฬามวยครับที่เป็นเสมือนซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลด้วยนำไปสู่การใช้กีฬามวยเพื่อสร้าง โอกาสได้กับเด็กและเยาวชน และก็นำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจการสร้างรายได้จากกีฬาแม่ไม้มวยไทย ซึ่งชาวนราธิวาสก็มีความชอบ และก็นำไปสู่โอกาสความเป็นเลิศตรงนี้ได้อย่างดีแน่นอนครับ ในส่วนของสนามกีฬานราธิวาสเมื่อแล้วเสร็จเนี่ยก็จะเป็น สนามนะครับสำหรับเป็นเวทีให้กับประชาชน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนในพื้นที่เนี่ยได้มาใช้ให้เกิดกิจกรรมกัน และนำไปสู่การที่จะ สร้างมิติอีกมิติหนึ่งก็คือการมี ความสันติสุขนะครับจากการเล่นกีฬา ในพื้นที่นราธิวาสด้วยกันครับ